เฮ้ยเอาเลยเหรอ
คุณแนะจัดการมันคุณแนะพ่นไฟได้ด้วยเย็ดแม่
วาย
โอ้ยพ่นลูกไฟเฮ้ยเอาไปไกลๆเอาไปไกลๆเฮ้ย
เรียบร้อยแล้วโปลากขาอย่างเดียวเลยอ่ะ
โป้โป้โป้ละ
อ้าว
โอ้โห อะไรของโป้เนี่ย อ๋ออยู่นี่ไอ้ฟ้าโอ้โหไอ้ฉันก็หาแก ใช่ปะ ว่าไม่ใช่แล้วว่าไม่ใช่แล้ว
ว่าน่าจะหัวฟ้าแทนแล้วแหละ
โอ้โหคุณแนะคุณแนะคุณแนะว้ามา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 ด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลยขอด่วนเลยขอ
ต้องเอาไอ้เขียวไปด้วยเปล่า
เอาเขียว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 ด่วนเลยด่วนเลย ด่วนเลยขอด่วนเลยจับ
เขียวอยู่ข้างบนนู่นนะ
สองตัวเลยสองตัวเลยทั้งโกเลมทั้งโกเลมทั้งไอ้ฟ้าเร็วๆเลย
อ้าวเขียวอยู่นี่ โกเลมมันไม่สามารถจับได้นะ
A few moments later.
เห็นไหมนะเห็นไหมนะข้างล่างล่ะเซ็ตยอมไหมคุณแนะ
คาโน่
เออ
ขอเม็ดเดียวล่วงแล้ว
จบ โป้ลงมาเอารีโมทโป้แต่มันขึ้นอันนี้ให้จับอยู่นะคุณแนะเนี่ย
โกเลมมันต้องใช้ปืนมันต้องใช้พวกปืนใหญ่ยิงอะ
เห็นไหมเนี่ยคุณลอง
เนี่ยผมทิ้งให้แล้วเนี่ย
ผมได้แล้วเนื้อคุณลองเซ็ตจอบนี้นะคุณแนะเนี่ยบังคับเนี่ย
มันสลบไหมล่ะนั่นแหละมันต้องใช้ปืนใหญ่ยิงโกเลมอ่ะ
โหแล้วยังถึกอ่ะ ฆ่ามันเดินงั้นอ่ะ ปืนใหญ่ยิงมันก็สลบให้มันสลบป่ะเหรอ
ใช่
โหเลือดแม่งอย่างแข็งอ่ะ
ฆ่าเลยเหรอผมอยากได้อะ
มันจับไม่ได้
อยากได้มียั้วเยี้ย
ผมก็อยากได้ เอาค้อนลงไปตีนะคุณนะมันจะได้นี่เพียบเลย เรียบร้อย
หินเหรอหรือเหล็ก
ขุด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 มันขุดมันขุดมัน มันจะได้เนี่ยมันได้ oil ได้อะไรไม่รู้ obsidian metal crystal แม่งได้ทุกอย่างอ่ะ
อุ้ยผมเจอ
อุ้ย ทำไงอ่ะ
คริสตัลเต็มเลยเจอคริสตัลเต็มเลย
ทำไงคุณนะ
กดตัวไอขึ้น
ไอเฮ้ย
เฮ้ยผมหา
ขี่ได้เลยครับ
เฮ้ย
แอดแมน
โป้มามังกรโป้
ผม
เสียงอะไรวะ
แล้ววิ่ง
ไม่ผมหามันไม่เจออ่ะ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โป้ทำหายเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนเอามังกรกลับบ้านก่อนเอามังกรกลับบ้านก่อนคุณแอ๊กลับบ้านไปเลยผมไปหาโป้ก่อน เดี๋ยวเรามาจับอีกเดี๋ยวคุณ warp ตามผมมาก็ได้จับแม่งให้หมดมังกรเนี่ย
เออ
นะ
เฮ้ยแต่
มังกรไม่รอถามเขาก็ได้นะ
รอนะ ไอ้โป้ทำอะไรครับ
ผมหาไม่เจอ
โป้ทำอะไรอ่ะ
ผมลงมากินน้ำตรงนู้นปุ๊บแล้วขึ้นมาหาไม่เจอ
อ้าว ทำไมโป้ทำกันนะ
ผมจะตายอ่ะไม่มีน้
เออพวกเป็นคนอย่างนั้นวะ
แค่เฝ้าไดโนเสาร์แค่นี้ก็ทำไม่ได้ดูดิ
ใช่วะเออให้เฝ้าไดโนเสาร์แค่นี้ทำไมทำไม่ได้อะโป้
เอาแล้วหายจริงนะแล้วหายจริงนะหายจริงหายจังนะ
อะไรวะ เมกาฟิเฮียอะไร
เอามันกลับบ้านก่อน ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไหนดูดิ อะไรเนี่ย
อ๋อไอ้ลิงก็ใช้ไอ้ลิงก็ใช้เหมือนกันไอ้ที่คราฟอะ
อะไรอ่ะไอ้ยา เฮ้ย
เท่จัด
เฮ้ย
skill ขว้างด้วย skill หมุนด้วยนะอย่างเท่
โหหมุนทีต้นไม้พี่เป็นพันน่ะ โอ้โหไอ้หนูเท่ไอ้หนูเท่จัด
ที่จัด เฮ้ยเทเพจาราอะไรอะทำไมสวยจังวะ
โอ้โหอย่างเท่อะ
โอ้เลือดมันแค่5,000เองโอ้ สีเทเพจาราแม่งสวย ฟางใส่กูนี่เนี่ย
แล้วกูหมุน ไอ้หนูมาเนี่ยไอ้หนู
แล้วก็ได้ของเล่นใหม่แล้วไง
ไอ้หนูมาเนี่ย ไอ้หนูมาเนี่ยตามพ่อมา
ก็ได้ของเล่นใหม่แล้วไง
เออ โอ
ให้ผมเอานกก้ลับให้ไหม
ฮะเดี๋ยวก่อนผมจะขี่ไอ้ตัวนั้นขี่ตัวนี้มันจะไปไหนได้อะ
อืม
แม่งมีข้อจำกัดอยู่นะ โอ้แม่งยังเอาอะเท่จัดอะคุณแนะ เฮ้ย เท่เกิน เออเอาเด มาดิมาดิเจี๊ยกขอกขอกเจี๊ยกขอกขอกมาดิ เดี๋ยวเอาตัวนี้กลับบ้านก่อนเดี๋ยวผมกลับบ้านก่อน นี่ไงออร์แกนิกอะไรเนี่ยโพลิเมอร์เนี่ยตีตะกแตนนะคุณแนะ
แอดแบงค์มันมาแล้ว
ไหนเฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรอะ
นู่นเลย โดโดเล็กไง
ดู เล็กเล็กตรงไหนวะ ไหนไปดูดิมันมีค่าสลบปะ
มีครับ1,400,000อะ
จับแม่งเลย
เลือด1,500,000เอ้ยเอาเลยเหรอ
กูแนะจัดการมันกูแนะพ่นไฟได้ด้วยเย็ดแม่
วาย
โอ้ยพ่นลูกไฟเฮ้ยเอาไปไกลๆเอาไปไกลๆเฮ้ย
เรียบร้อยแล้วโปลากขาอย่างเดียวเลยอะ
โป้นะโอ้
อ้าว
โห อะไรของโป้เนี้ย
อะไรของโป้อะนกตายเลยป่ะน่ะโป้ เฮ้ยนกยังไม่ตายว่ะ
นกอะไร
กูจะหนี
ผมไม่
กูก็ไม่
ไม่
จะหนีกูก็ไม่ได้หนีอะโถ
เออแล้วเขาลงทำไมอะ
เขาหล่นอะไรเขาหล่นแรงเขาดูดิ
ใคร
ไอ้แบงค์หลบแล้ว
ผมจะอุ้มแอดทีแอดแบงค์ไงแล้วทีนี้มันอุ้ม
แล้วเขา
ไปอุ้มทำไมเขาวิ่งไว
ไม่ได้สักที
ผมวิ่งไวกว่ากูจะรอดอยู่แล้วอะโถโป้เออ
กว่า แล้วสรุปใครตายวะเมื่อกี้
เขาถามให้ผม
ไอ้แบงค์ตายว่างั้นไม่ใช่โป้ใช่ไหม
อะไรของเขาวะ เขาต้องการอะไรวะถามกูดิ
แล้วคุณมาได้ป่ะน่ะ
ผมจะไปยังไงไม่มีอะไรเลยเขาวเนี้ย
เดี๋ยวผมกลับไปเดี๋ยวผมวาร์ปกลับ
มารับเลยมารับ warp มารับผมเลยแล้วก็ warp กลับมาหากูเนี้ย
เออวาร์ปกลับไปเลย warp กลับไปเลย
ไหนของผม อ้าวสลบแล้วเหรอ
อยู่นี่หันหลังมา
โอ้แย่จัง ใส่เนื้อยังคุณแนะ
ยังไม่ได้ใส่อะไรเลย
ของอยู่นี่
ใส่เนื้อก่อนใส่เนื้อก่อนโอเคจะได้ครับจะได้
ของอยู่นี่
คุณแนะใส่เนื้อหน่อย
เฮ้ย แต่จานสุชาติก็งงหรอกเขาจับมายังไงของเขาวะ
รอบเฮ้ยเดี๋ยวตายโอ้โห เอ๊ะแอดมินมันมีคำว่าเตะคนออกจากห้องเลยนะแอดมิน
ไอ้แบงค์
อะไรอีกละ
คุณจำซีรีส์ไททันได้ไหม
อะไร ซีรีส์ไททันอย่าบอกนะว่า
ไอ้ตัวยักษ์ใหญ่ที่ใหญ่กว่าไอ้สาบไอ้คอยาวอ่ะ
มันจริงเหรอ
ใช้แล้วโบแต่เวลมันแค่20เองอะ
เดี๋ยว รอด้วยแป๊บนึงรอด้วยเดี๋ยวด้วยอย่าเพิ่งไปจนภัยก่อนกู
ตัวเด็กมาเนี่ย
เดี๋ยวเสื้อผ้ากูอยู่
แล้วมันเป็น World Level มันบอกว่าเป็น World Level Max แล้วด้วยเสียใจ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ก็กลับบ้านไปดิแอดอาจารย์
เดี๋ยวนะ
เป็น TAME ไม่ใช่เหรอ
ติดแล้ว ขี่ไงวะขี่ไม่ได้คุณแน่
มันต้องเป็น TAME ไม่ใช่หรอ
ขี่แล้วได้แล้วได้แล้ว ตะโป้นี่ก็โอ้โห อะไรของเขาเนี่ย
เฮ้ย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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว
เออ
เอา
โอ้โคตรเท่อะ
ลองกด C กด Q ดูสิ เฮ้ยมันยิงอะไรวะเมื่อกี้
เอ้ยทำไมนกพวกคุณมี3ตัว เอ้า
ลองกด C กด Q ดูสิ
กด C กด Q กด
เยเค C เป็นยิงไฟว่ะ
เฮ้ย ผมเห็นตัวอะไรตรงนั้นอะ ตรงนั้นอะตัวอะไรอะ แล้วนกผมหายไปเลยอะชิบหายแล้วเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะนะ
ไททันไง
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยไททันเว้ย
เก็บไว้นะอย่าไปฆ่ามันนะ
เฮ้ย จับที่
ไม่ฆ่าไม่ฆ่าไม่ฆ่า
ตัว
จับ
น่าจะเป็นตัวหายากอยู่
จับเลยจับเลยจับเลย
นะเอาอีกแล้วเหรอ
จับเลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะไม่ได้ซีรีส์จับอะไรเลยนั่นน่ะ
ฮะเฮ้ยเดี๋ยวไปตัดแบ่งเอา
โอเคโอเค
สลบอะไรนาย
โอ้โห
โอ้
ค่าสลบไม่ขึ้นเลยว่ะ
50,000
ไม่ค่าสลบมันไม่ขึ้นเลยดิ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ดูดิ
แสดงว่าจับไหมเฮ้ยแต่มันมีที่จับนะอยู่คุณแน่
ไม่รู้ ก็ใช่ไง
ไหนลองยิงดิลองยิงดิ
นี่ดูดิค่าสลบไม่ขึ้นเลย เก็บไว้ก่อนก็ได้มั้ง
เออโอ้โห
เดี๋ยวผมยิงลูกดอกให้ไหม
เออลองนี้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 ขึ้นไหมลองไหม โอ้โหแล้วเขาตัวนี้เดียวเองอะ
<laughs> อย่ากระโดดดีมันสั่น เอ้ยขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นไหมไม่เห็นขึ้นเลย
มันจะแดกหมู
โอ้จะตายจะตายมันจะตายมันจะตาย แถวนี้เรายังไม่เคยมานะคุณแนะ
มันเป็นทะเลทราย
เออ ไททันวะไทแรโนซอรัส เออว่ะเจ๋งดีว่ะ อันนี้อะไรเนี่ย โดโดเรโนซอรัสเหรอหรือว่าไดโดเล็กซ์ฮะ
โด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 เหล็ก
เฮ้ยตัวอะไรวะนะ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 
ลืม ก็ลงน้ำไปซะ
แล้วเมื่อไหร่มันจะหายอ่ะ
แล้วเอามาอยู่ทำไมตรงเนี้ย
<laughs> ว้า
ต้ องลงไปเลยอ่ะ
กูรู้สึกกูเป็นก๊อดของโลกใบนี้ว่ะ <laughs> กูบ้าไปแล้ว
คนดูนี้ต้องแอบอย่างดีเลยมั้งเนี่ย
<laughs>